ตำรวจภูธรภาคสี่ยังไม่สามารถสรุปข้อเท็จจริงกรณีที่ทหารบุกจับบ่อนในอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นก่อนที่เงินของกลางจะหายไปเตรียมออกหมายเรียกนักพนันในวันที่เกิดเหตุเข้าให้ปากคำค่ะ ที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่พันเอกประกิตทับทองรองผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม พร้อมด้วยพันเอกจตุรพงศ์บกบนรองผู้อำนวยการกอรมนขอนแก่นและพันโทพิทักษ์พลชูศรีรักษาการหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้ร่วมประชุมกับพลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเหงาผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาจับบ่อนพนันในอำเภอหนองเรือ พลตำรวจตรีชูรัตน์เปิดเผยว่าการเรียกประชุมในครั้งนี้เพื่อรับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวันที่เกิดเหตุเท่านั้นส่วนความคืบหน้าจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งเพราะต้องสอบพยานเพิ่มเติมซึ่งขณะนี้ได้ให้ตำรวจสืบสวนภาคสี่เรียกผู้ที่อยู่ในบ่อนที่ปรากฏในภาพมารายงานตัวที่สภ.หนองเรือเพื่อให้การกับพนักงานสอบสวนคาดว่าเรื่องดังกล่าวจะไม่สามารถรายงานข้อสรุปได้ทันกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่คนปัจจุบันที่จะย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำให้ระยะเวลาในการสอบข้อเท็จจริงไม่มีกำหนดคาดว่าจะต้องใช้เวลานาน ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้วโดยสั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมขออย่านำเรื่องดังกล่าวไปขยายความให้เกิดความขัดแย้งระหว่างตำรวจและทหารเพราะที่ผ่านมามีหลายเรื่องที่ทำงานร่วมกันด้วย